คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมมนุษย์โบราณที่อยู่ห่างไกลกันหลายพันกิโลเมตร ถึงพร้อมใจกันสร้างพีระมิด รูปทรงคล้ายกันแทบทุกมุมโลก สำหรับท่านที่เปิดมาเจอเราครั้งแรก ฝากกด subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ พีระมิดมีใช่แค่ก้อนหินที่ซ้อนทับกัน แต่คือ รหัสลับทางประวัติศาสตร์ ที่ซ้อนความเชื่อความศรัทธาและอารยธรรมอันยิ่งใหญ่เอาไว้ จากพีระมิดกิซ่าที่สูงตระหง่านท้าทายกาลเวลา ไปจนถึงพีระมิดมายาแห่งชิเชนอีซาที่เล่นแสงเงากับดวงอาทิตย์ได้อย่างน่าพิศวง ทุกแห่งล้วนสะท้อนคำถามเดียวกัน มนุษย์โบราณสร้างสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ขึ้นมาได้อย่างไร ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวอันลี้ลับและน่าทึ่งของพีระมิดทั่วโลกไปพร้อมกัน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสารคดีตอนต่อไป กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความลี้ลับแห่งอารยธรรมนี้ให้เป็นแห่งของคุณ พีระมิดแห่งอียิปต์ จุดกำเนิดและวัตถุประสงค์ สุสานของฟาโรห์ ชาวอียิปต์โบราณ เชื่อในชีวิตหลังการตายหรือว่า afterlife ฟาโรห์ผู้ครองแผ่นดินคือเทพเจ้าบนโลก เมื่อสิ้นพระชนม์วิญญาณต้องการร่างกายและสิ่งของเพื่อเดินทางไปยังโลกหน้า สิ่งก่อสร้างศักดิ์สิทธิ์ รูปทรงพีระมิดหมายถึงรังสีของดวงอาทิตย์ที่ส่องลงมา เชื่อมโยงโลกมนุษย์กับสวรรค์ จึงถูกสร้างให้สูงเสียดฟ้า พัฒนาการของพีระมิด มัสตบา อาคารหินสี่เหลี่ยมทรงเตี้ยใช้เป็นสุสานยุคแรก พีระมิดขั้นบันได พีระมิดแรกของโลกคือพีระมิดโจเซอร์ที่เมืองซักคารา ออกแบบโดยสถาปนิกชื่ออิมโฮเทป พีระมิดเรียบหรือว่า True Pyramid พัฒนาเป็นทรงสมบูรณ์แบบ ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสและยอดแหลม เช่นที่กิซ่า พีระมิดกิซ่า เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณเพียงแห่งเดียวที่ยังคงอยู่ มีสามองค์หลัก พีระมิดคูฟู ใหญ่ที่สุด สูงเดิมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เมตร ปัจจุบันเหลืออยู่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมตร เพราะสึกกร่อน ใช้หินปูนและหินแกรนิตกว่า สองจุดสาม ล้านก้อน น้ำหนักเฉลี่ย สองถึงสาม ตันต่อก้อน ภายในมีห้องพระศพ ห้องราชินีและห้องโถงใหญ่ ปิรามิดคาเฟ เล็กกว่าคูฟูเล็กน้อยแต่ถูกสร้างบนที่สูงจึงดูใกล้เคียง เชื่อมโยงกับสฟิงซ์หรือว่ารูปสลักสิงโตโตมหึมาที่มีใบหน้าฟาโรห์ ปิรามิดเมนคูเร เล็กที่สุด สูงประมาณ หกสิบห้า เมตร รอบฐานเคยประดับด้วยหินแกรนิตสีแดง วิธีการก่อสร้างหรือปริศนาโบราณ นักวิชาการยังถกเถียงกันอยู่ แต่ทฤษฎีหลักได้แก่ ทางลาดรั้วแลมส์ ใช้ดินหรืออิฐทำทางลาดเพื่อดึงหินขึ้นไป คานไม้และท่อนกลิ้ง ใช้แรงงานมหาศาลลากหิน แรงงานไม่ใช่ทาสแต่เป็นชาวนาในฤดูน้ำท่วมไนล์ที่ไม่สามารถทำการเกษตรได้ จึงถูกเกณฑ์มาช่วยงาน ความแห่แนวคันดาราศาสตร์ พีระมิดกิซ่าตรงกับทิศทั้งสี่เกือบสมบูรณ์แบบ ความเชื่อและสัญลักษณ์ พีระมิดเปรียบเสมือนบันไดสู่สวรรค์ของฟาโรห์ ด้านในมีคัมภีร์แห่งการตาย Book of the Dead หลักคาถาและคำสอนเพื่อชี้นำวิญญาณ รูปทรงสามเหลี่ยมยังหมายถึงเทพรา เทพแห่งดวงอาทิตย์ ความลึกลับในการค้นพบ ปริศนาการก่อสร้าง เทคโนโลยีในยุคนั้นไม่น่าจะยกหินตั้งหลายตันได้ การจัดวางตำแหน่งพีระมิดกิซ่าตรงกับกลุ่มดาวเครนแคทโอไรออนหรือว่า Belt of Orion สิ่งของที่ถูกค้นพบ โครงบังศพ เครื่องประดับและเรือสุริยันสำหรับฟาโรห์ใช้เดินทางในโลกหน้า อิทธิพลต่อโลกปัจจุบันเป็นแรงบันดาลใจให้กับสถาปัตยกรรมหลายแห่ง เป็นแหล่งท่องเที่ยวและการศึกษาโบราณคดีที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และปริศนาที่มนุษย์ยังถอดรหัสไม่หมด พีระมิดอียิปต์จึงไม่ใช่แค่ก้อนหินซ้อนทับกัน แต่คืออนุสรณ์ความเชื่อและความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมมนุษย์
พีระมิดในอารยธรรมต่างๆ หนึ่ง พีระมิดแห่งเมโสอเมริกา ชาวมายา หน้าที่ใช้เป็นวิหารมากกว่าสุสาน แตกต่างจากอียิปต์ การใช้งาน บูชาเทพเจ้า ทำพิธีกรรม และใช้ประกอบการบูชายัญ พีระมิดแห่งชิเชนอิตซา เม็กซิโก ออกแบบให้สัมพันธ์กับปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ เช่น วันวิสุวัต เงาที่ตกบนบันไดทำให้ดูเหมือนงูเลื้อยลงมา วิหารพระเจ้าปากใหญ่ มีหลุมศพของกษัตริย์ปากาล ภายในมีจารึกที่แสดงถึงความเชื่อเรื่องจักรวาล ชาวแอซเท็ก พีระมิดแห่งเตโอติอูอากัน สร้างโดยอารยธรรมก่อนแอซเท็ก แต่แอซเท็กถือว่าเป็นเมืองเทพเจ้า มีพีระมิดพระอาทิตย์และพีระมิดพระจันทร์ใหญ่โตอลังการ ถนนหลัก ถนนแห่งคนตาย เชื่อมพีระมิดและวิหารต่างๆ ใช้ประกอบพิธีบูชายัญมนุษย์เพื่อบวงสรวงเทพเจ้า สอง พีระมิดแห่งซูดาน ตั้งอยู่ที่เมืองเมโรเอ และนูเบีย มีจำนวนมากกว่า สองร้อย องค์แน่กว่าอียิปต์ด้วยซ้ำ ขนาดเล็กกว่าสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร และมุมชันกว่า เป็นสุสานของกษัตริย์และราชินีแห่งอาณาจักรคุช Kingdom of Kush แสดงให้เห็นการรับอิทธิพลจากอียิปต์ แต่พัฒนาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สาม พีระมิดแห่งจีน มีพีระมิดดินและสุสานโบราณที่สร้างเป็นเนินดินขนาดมหึมา ที่มีชื่อเสียงที่สุดคือสุสานจักรพรรดิจินซี จักรพรรดิองค์แรกผู้รวมแผ่นดินจีน มีทหารดินเผาเฝ้าสุสานนับหมื่นตัว ตัวสุสานเป็นรูปทรงพีระมิดดินปกคลุมด้วยหญ้า ยังมีไว้พีระมิดในมณฑลซานซี่ ที่เล่าลือกันว่าสูงกว่า สองร้อย เมตร แต่ยังไม่ได้รับการขุดค้นเต็มรูปแบบ สี่ พีระมิดในกัมพูชาและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พีระมิดบากอง ตั้งอยู่ที่เมืองพระนคร เป็นปราสาทภูเขาของศาสนาฮินดู แทนเขาพระสุเมรุหรือแกนจักรวาลตามความเชื่อฮินดู ปราสาทพนมบาเคง สร้างบนยอดเขา เป็นพีระมิดขั้นบันได ใช้เป็นศูนย์กลางจักรวาลเชิงสัญลักษณ์ ห้า พีระมิดแห่งยุโรปและที่อื่นๆ พีระมิดโรมันสร้างในคริสตศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสตกาล เป็นสุสานส่วนบุคคลของไกอัสเคสติอุส พีระมิดคาโฮกียา ไม่ใช่หิน แต่เป็นเนินดินรูปพีระมิดขั้นบันได สร้างโดยชาวพื้นเมืองมิสซิสซิปปี ใช้ประกอบพิธีกรรมและกิจกรรมสังคม การตีความและความหมายร่วมกัน แม้อารยธรรมเหล่านี้ไม่เคยติดต่อกันกลับสร้างสิ่งก่อสร้างที่มีรูปทรงคล้ายกัน ฐานกว้างยอดแหลม สื่อถึงความมั่นคงและการเชื่อมโยงฟ้ากับดิน ศาสนาและจักรวาลวิทยาแทนภูเขาศักดิ์สิทธิ์หรือเส้นทางสู่สวรรค์ การเมืองและอำนาจแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ หรือผู้ปกครอง ดังนั้นพีระมิดจึงไม่ใช่เพียงสถาปัตยกรรม แต่เป็นภาษาสากลของมนุษย์โบราณที่สื่อถึงศรัทธา พลังอำนาจและความเชื่อในจักรวาล
ความหมายและอิทธิพลของพีระมิด หนึ่ง ความหมายเชิงสัญลักษณ์ ฐานกว้าง ยอดแหลม ฐานสี่เหลี่ยมที่มั่นคง หมายถึงโลกมนุษย์ที่เป็นพื้นที่แห่งชีวิต ยอดแหลมที่พุ่งขึ้นสู่ฟ้า หมายถึงการเชื่อมโยงกับสวรรค์หรือเทพเจ้า เป็นภาพแทนของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งแทบทุกอารยธรรมเชื่อว่าเป็นแกนกลางจักรวาล ความสัมพันธ์กับดวงอาทิตย์และดวงดาว อียิปต์พีระมิดถูกออกแบบให้สัมพันธ์กับดวงอาทิตย์และดวงดาว เช่น การจัดวางตรงกับกลุ่มดาวโอไรออน มายา พีระมิดเชื่อมโยงกับวันวิสุวัตและสุริยวิถี เงาที่เกิดขึ้นกลายเป็นงูเทพเลื้อยลงบันได ความหมายด้านศาสนาและการเมือง เป็นสุสานฟาโรห์หรือกษัตริย์ สื่อถึงอำนาจที่ไม่มีวันตาย เป็นสัญลักษณ์แห่งการปกครองที่มั่นคง และแสดงให้เห็นถึงพลังของรัฐที่สามารถควบคุมแรงงานจำนวนมหาศาลได้ สอง ความหมายเชิงจักรวาลวิทยา พีระมิดถูกมองว่าเป็นบันไดสู่สวรรค์สำหรับวิญญาณผู้ปกครอง ในคัมภีร์โบราณ เช่น คัมภีร์แห่งความตายของอียิปต์ หรือว่า The Book of the Dead มักกล่าวถึงการเดินทางของวิญญาณผ่านดวงดาว และเส้นทางที่พีระมิดเป็นสัญลักษณ์นำทาง ในวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พีระมิดหรือปราสาทภูเขา เป็นภาพแทนเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นแกนจักรวาลตามความเชื่อฮินดูพุทธ สาม อิทธิพลต่ออารยธรรมและโลกปัจจุบัน ด้านสถาปัตยกรรม รูปทรงพีระมิดกลายเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างอนุสาวรีย์และอาคารสมัยใหม่ เช่น ลูฟร์พีระมิด พีระมิดแก้วในปารีส หลักการฐานกว้าง ยอดแหลม ยังถูกนำมาใช้ในการออกแบบอาคารสูงเพื่อความมั่นคง ด้านวัฒนธรรมและความเชื่อ พีระมิดกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความลึกลับ ที่มักปรากฏในภาพยนตร์ นิยาย และสารคดี ในโลกยุคใหม่ มีความเชื่อเรื่องพลังพีระมิดว่าสามารถครอบเก็บพลังงานจักรวาล รักษาอาหารไม่ให้เน่าเสีย หรือใช้ในการทำสมาธิ ด้านวิชาการและการศึกษา เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการศึกษาด้านโบราณคดี ดาราศาสตร์ และวิศวกรรมโบราณ นักวิทยาศาสตร์ยังคงถกเถียงเกี่ยวกับวิธีการก่อสร้าง และการจัดวางทางดาราศาสตร์ สี่ ความลึกลับและมรดกทางวัฒนธรรม แม้ผ่านมาหลายพันปี พีระมิดก็ยังเต็มไปด้วยปริศนา ทางเทคนิคการก่อสร้าง และความหมายเชิงลึก ทำให้พีระมิดกลายเป็นสัญลักษณ์ร่วมของสิ่งมหัศจรรย์และความลี้ลับของมนุษย์ ปัจจุบันพีระมิดคือแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก และเป็นมรดกที่ยูเนสโกขึ้นทะเบียนไว้ พีระมิดไม่ได้แค่สุสานหรือวิหาร แต่เป็นรหัสลับทางวัฒนธรรม ที่บอกเล่าความฝัน ความศรัทธา และอำนาจของมนุษย์ในทุกอารยธรรม รูปทรงที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังนี้ ยังคงสะท้อนอิทธิพลมาถึงปัจจุบัน ทั้งในด้านสถาปัตยกรรม ศาสนา และจินตนาการของมนุษย์ทั่วโลก พีระมิด ไม่ว่าจะในอียิปต์ มายาหรือกัมพูชา ต่างบอกเล่าเรื่องราวของความศรัทธา พลังอำนาจ และความลึกลับที่มนุษย์โบราณฝากไว้ให้โลกได้ค้นหา แม้เวลาจะผ่านไปหลายพันปี พีระมิดก็ยังคงยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และเป็นปริศนาที่รอให้เราคลี่คลาย หากคุณหลงใหลในเรื่องราวแห่งประวัติศาสตร์และสิ่งอัศจรรย์เหล่านี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดบทความถัดไป กดไลค์เพื่อเป็นแรงใจให้กับผู้เขียน และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความน่าทึ่งของพีระมิดให้คนรอบข้างได้ร่วมไปค้นพบไปพร้อมๆกัน